กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยตื่นมารวยนะคะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอย บนล่างไปกับ4ฮานอยนะคะเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันอังคารที่ 24 เดือน 5 พ.ศ. 2565 นะคะก่อนที่จะมารับชมแนวทางก็มารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะจ๊ะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทาง เพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติ หวยที่ออกในงวดกันก่อนนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสตินะคะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำตัวเลขก็อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่รู้สึกว่าจะเข้าสุดซอยมาหลายวันแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ก็พิจารณาไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าจ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไม่พูดมากเนาะเรามาสรุปแนวทางของวันที่ 23 กันดีกว่าว่าที่แอดมินลงให้มีตัวไหนเข้าบ้างตัวไหนหลุดบ้างนะคะเลขตารางก็มีเข้าอยู่เด้อพี่น้องเลขตารางก็เข้านะคะ ที่แอดมินบอกว่าเลข 9 กับเลข 6น่ะแหมบินไปลาวเลยน่ะเมื่อวานตัดคลิปลาวแต่ว่าลืมเปิดสาธารณะโอ้ยเนาะ สมองไปหมดแล้วจ้าเลขตารางก็มีเข้า 6006 6006 นะคะ 95 ก็เข้าค่ะ แล้วก็ 40 ก็เข้านะคะเลขตารางเข้านะคะเลขตารางเข้านะคะ ส่วนเลขเจาะ 90 ไปเข้าของเราพัฒนาสปก.เรานะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่ากลับหัวเป็น 6 ให้อยู่เนาะนะ60น่ะ แล้วก็07 07 ก็เข้าเนาะเลขตาราง 07 เข้านะคะพี่น้องจ๋า 95 เข้าค่ะ 63 เข้าค่ะกลับหัวให้อยู่นะคะเมื่อวาน 07 เข้าค่ะ เลขตารางนะคะ 21 ไม่เข้าค่ะ 06 เข้านะคะ13 13 ไม่เข้านะคะ78 8 78 เข้าค่ะเลขชุดการ78 เข้านะคะ40 เลขตารางค่ะพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูของวันที่ 24 กันดีกว่านะคะพี่น้องจ๋าว่าเลขตารางมีตัวไหนบ้างเลขตารางก็จะให้ 7 4 3 2 0 8 นะคะ เลขเด่นเจาะก็จะให้ไป 2 ค่ะ 2 20 23 24 28ที่แอดมินชอบก็จะมี28 24 20นะคะแล้วก็เลข4ก็จะมี41 43 46 48ถ้าแอดมินชอบก็48 46 41นะคะ46อาจจะเป็น49ได้นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวเนาะชุดกันก็จะมี39 37 47 47 47แล้วก็84นะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่71นะคะพี่น้องจ๋า71นะคะที่แอดมินชอบก็จะมี47กับ39 39อาจจะเป็น36ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะส่วน3ตัวตัดเล่นก็จะมี820 342นะคะพี่น้องจ๋าตัดเล่นกันนะคะเบิ้ลก็ติดเบิ้ลไว้44 77 55นะคะต้องขอโทษคลิปหวยลาวเมื่อวานนะคะตัดคลิปแล้วแต่ลืมปล่อยสาธารณะโอ้ยลืมได้ลืมดีทวนนะคะเลขตาราง730 428ชุดกันก็39อย่าลืมกลับหัวเป็น36นะจ๊ะ37 47 71 3ตัวตัดเล่นก็มี820 342นะคะตัดเล่นนะจ๊ะเบิ้ลก็44 77 55เจาะเด่นก็มี2กับ4นะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังทุกประการนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ